เอาละค่ะไปดูสภาพอากาศกันบ้างตอนนี้อากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะอย่างที่คุณปรินดาบอกไปนะคะทั้งเชียงรายรวมถึงที่เลยแล้วก็อีสานกับเหนือเนี่ยภาคไทยตอนบนตอนนี้เกิดแม่คะนิ้งหรือว่าเหมยขาบนะคะน้ำค้างแข็งเนี่ยปรากฏขึ้นทุกหย่อมหญ้าเลยที่อากาศหนาวแต่ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ลมฟ้าน่ารู้ของเราค่ะแฝดลมฟ้าพยากรณ์คุณสุหัชชาคุณสุนิดาสวัสดิพรพลบจะมาเฉลยกันค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
หน้าหนาวเนี่ยมีทั้งทะเลหมอกทะเลเมฆแหมบรรยากาศดีจังเลยนะแตง
ใช่แล้วก็ยังมีน้ำค้างแข็งแบบนี้อีกด้วยนะเตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลมฟ้าน่ารู้กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
สวัสดีค่ะ และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะจากอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็วนะคะส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งค่ะหรือที่ทางเหนือนะคะเรียกว่าเหมยขาบทางภาคอีสานเรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งน้ำค้างแข็งนี้นะคะก็เกิดจากการที่ไอน้ำในอากาศบริเวณใกล้พื้นผิวดินลดอุณหภูมิลงจนถึงจุดน้ำค้างค่ะพออุณหภูมิลดต่ำลงเรื่อยๆจนถึงจุดเยือกแข็งน้ำค้างก็เลยแข็งตัวกลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะใครที่อยากชมความสวยงามของน้ำค้างแข็งนี้นะคะก็ต้องเตรียมเครื่องกันหนาวให้พร้อมด้วยรวมถึงเกษตรกรนะคะก็ต้องป้องกันไม่ให้ผลผลิตเสียหายด้วยนะคะส่วนช่วงนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ
ช่วงนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยล่ะค่ะในขณะที่ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนในระยะนี้เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงนั่นเองค่ะ
ค่ะและตอนนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ประกาศเตือนพื้นที่ภัยหนาวแล้ว 22 จังหวัดทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรวมถึงหลายพื้นที่มีหมอกในตอนเช้าขับรถต้องระมัดระวังค่ะส่วนพรุ่งนี้นะคะที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศหนาวภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 9 องศาภาคอีสาน 10 องศายอดดอยและยอดภูอากาศหนาวจัดภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีฝนอยู่ที่30%ส่วนฝั่งอันดามันมีฝนอยู่ที่10%ปิดท้ายที่กรุงเทพค่ะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะหลายพื้นที่ทางตอนกลางของจีนในมณฑลเหอหนานมีหมอกลงจัดค่ะทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำประมาณ50เมตรส่งผลกระทบต่อการเดินทางบนท้องถนนและเที่ยวบินล่าช้าไปหลายเที่ยวเลยใครจะเดินทางไปจีนตอนกลางในช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบเที่ยวบินก่อนการเดินทางด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยหนาวจังเลยนะเตยแต่ก็เย็นสะใจดีเหมือนกันนะ